เมื่อฟาโรห์ไม่ยอมปล่อยชาวอิสราเอล โมเสสในนามของพระเจ้า จึงทำอัศจรรย์ให้เขาเห็นสิบอย่าง และอัศจรรย์ที่สิบนี้รุนแรง กระทบทุกครอบครัว คือบุตรคนแรกของคนและสัตว์ จะถูกฆ่าตาย ยกเว้นของชาวยิว โมเสสให้ยิวเตรียมตัวหนีจากอียิปต์ นับเป็นประวัติศาสตร์ที่ชาวยิวลืมไม่ได้เลย พระเยซูเจ้า ยืนยันว่า พระองค์เป็นพระเจ้าเป็นนายเหนือวันสะบาโต และให้ตระหนักว่าพระองค์พอใจในความเมตตากรุณาไม่พอใจในเครื่องเผาบูชา เสียดายที่บรรดาฟาริสีเรียนรู้คำสอนและการแปลคำสอนจากบรรพบุรุษ ที่เน้นกฎเกณฑ์และเครื่องเผาบูชา มากกว่าความเมตตากรุณาของพระเจ้า เราต้องถือวันสะบาโตให้เป็นวันศักดิ์สิทธิ์ดังที่เราท่องในพระบัญญัติของพระเจ้า ประการที่สามคือ วันพระเจ้าอย่าลืมฉลองเป็นวันศักดิ์สิทธิ์ เราเห็นพระคัมภีร์สอนเราว่าพระเจ้าสร้างสิ่งต่างๆภายในหกวัน วันที่เจ็ด พระองค์ทรงพักผ่อนและอีกสาเหตุหนึ่ง คือในหนังสือเฉลยธรรมบัญญัติ สั่งให้รักษาวันสะบาโตให้เป็นวันศักดิ์สิทธิ์ เพราะพระเจ้าช่วยเขาให้ออกจากแผ่นดินอียิปต์ที่เขาเป็นทาส วันสะบาโตคือให้หยุดทำงาน ตั้งไว้เพื่อความดีของจิตใจและร่างกาย และเพื่อพระสิริมงคลของพระเจ้า แต่ถ้าเป็นงานเมตตาจิตแล้ว เราท่านทำได้และเป็นที่พอพระทัย ของพระเจ้าอีกด้วย